รีวอร์อีมีเปิดไฟเนี่ย เออ สวัสดีพี่น้องค่ะอย่างเราเพิ่งน้อยอ่ะอีมีคือเหลื่อมแท้
อุ้ยน่าฉันคือเหลืองแท้แม่
เอาสุขภาพดีเนาะ ถึงแล้วนะคะพี่น้องสวัสดีพี่น้องปองไปกับพวกเราคิวแต่อีเทียหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะน้องพวกน้องเอมมี่แล้วก็เจมส์จางนะคะได้มาเดินมาลาดลากหาความฝันค่ะมาเดินตามความฝัน
มาออดิชั่น
แต่บอกว่าอยู่สถานเบื้องเอา
มาเบิ่งงานนะคะมาเบิ่ง
นะคะ ตอนนี้อยู่บูไนค่ะ พี่น้องค่ะกำลังหอดห้องเพื่อขับรถมาหอดห้องนะพี่น้องกำลังสิ เอาเขาของเขาห้องเขาอันโรงแรมก่อนจังสี ออกไป survey หายังเจียไป survey ซื้อเตารีดค่ะพี่นะบ่มีเรียกว่าเตารีดมา อะไรอะ
เอากระเป๋าอันนี้บัตรประชาชน
กระเป๋าอยู่ไหน
เท่านั้นแหละเนี่ย ซ้ายมาเออ
อุ้ย นั่นซื้อรถเดี๋ยวกูไม่เลย นะคะเดี๋ยวหอดห้องก่อนพี่น้องคะเดี๋ยวสิพาไปไทยร้านอาหารแบบเลิศๆเส้น หมกปลาซิ่วสีตำบักฮุงสีมากินอาหารหรูๆนะคะ
อยู่ที่นี่คือเจริญอาหารมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่บอกนะว่าอยู่ไหน
ถ้าเบิ่งเอาก็แล้วกันนะพี่น้องเด้อมืออื่นรู้ผลนะคะแต่สิประกาศผู้ละมืออื่นมือฮื้อผู้ละนะคะ เดี๋ยวใครก็จะสามารถเพิ่งมาเปิดห้องหรือเปล่าเจ้าอันนั้นไปบางกัน
เราพักอยู่ที่โรงแรม5ดาวนะคะทุกคนค่ะ
หาดาวพี่น้องมี70กว่าสั้นนะตึกที่สูงที่สุด ในบรูไนนะคะ ตอนนี้
เป็น feel แบบคอนโดไง เพราะว่าเราแบบเป็นเอเจนซี่สาวเด้เออ
แมนเป็นว่า
เป็น organizer เด้
ผู้รับผู้ดี อาหารก็จะมี breakfast นะคะตื่นสมากับมกน้ำใหม่ซุปน้ำใหม่สิกสิได้อยู่นะคะ มึงอยู่เอมี่มึงผมมาเปิดประตูพี่น้องเขามาเปิดโรงแรมราตาเลือด สูงเย่าเขาดีทะสู
เด็กฝึกงานเหรอแม่
ไม่รู้น่าจะเป็นเจ้าของแล้วมาหลอบก่อนกับแบบเลิศเลอเปิดเสืออยู่ดี ความมาหาไปใส่กับแอลหันเอียมีไปใส่แอลบุซ่าหันโหลดเด้อตั้งปิ่น เจ้าผู้ใดผ้ามันเปลี่ยนอีเปี่ยวแท้ๆ
พี่น้องเบิ่งเอาโลดเด้อเบิ่งเอาโลด
ประเด็นคือผัวไม่ได้เป็นคนไปเปิดห้องแต่ว่าเขากับเบิ้งแต่ว่าตาเขาอยู่ในรถ เบิ้งบุระอีหาสูงเย่าเขาดี
ฉันไม่เห็นเลย
แต่บีดดากโลกแตกดิ แต่ว่าดากบีโลกแตกดิ บีดากแบบแล้วแอลเลยแอลเลย
ไม่เห็นเลยแม่
ได้ไหม
ฝนตกแรงมากค่ะแรงมาก
ลุกแม่
กระเป๋าที่มันเป็นอันปื้ดแล้วมันซื้อ
ลอสแองเจลิสฝนตกแรงมากค่ะตอนนี้
อยู่บนรถปะ อันนี้ถึงห้องแล้วนะคะห้องยังแบบเลิศ
ลอสแองเจลิสคือฝนตกแรงมากค่ะตอนนี้เพิ่งบินมาถึงเลยตอนนี้
เด็ด แล้วแอนเจลิมันไม่มีหิมะบอก
ฮะ
ฝนตกบอกอยู่หัน
ใช่ ตอนนี้อยู่ในช่วงฤดู is raining นะคะ
เอาหูทันนะ
ในช่วงหน้าฝนเนาะ
ซ้อมเต้นก่อน
ไปทุกคนเราจะไปหาอะไรทานกันนะคะทุกคนค่ะออกจาก
บ่มีดอก
อะไร
ฝนตกแฮงปานนี้
เราจะไปซื้อเตารีดด้วยนะครับเพราะลืมเตารีดมา
มันปิดบ่ได้บ่ห่างกันเลย บ่ได้ห่างปิดเด้อ
ไม่ก็ ยังหรอก จะเข้าไปหาอะไรทานกันนะคะบางฝนตกแห้งๆพี่น้อง ดีแต่ว่าพกอัน ถ้วยร้อนมาด้วยนะคะ
กระเป๋าแบบนี้อ่ะ มีหัวเงินบ่คืองามแบบงาม
ก็มีก็คุชิไง
ที่เก็บ บ่ได้อยากได้แบบแพงแบบงามๆซื่อๆจะเก็บตัวนี้ไว้ไงมันใช้งานดูล่ะ
ไป
เล็มเลย
เออ
เราจะมาผอมด้วยกันนะคะ
ที่พวกดังนึง
เอากระซาวันนี้ไปเลยดอก ดิฉันกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะพี่น้องค่ะอยากจะบอกว่ากับข้าวไม่ผ่านเลยนะคะ <laughs> บ่ผ่าน ทุกคน โดยเฉพาะ ตำบักฮุงพี่น้องเข้มเข้มเป็นคนที่ชอบกินส้มตำมากนะทุกคนนะเป็นคนมากินตำบักฮุงแห้งแต่ปะ บ่ผ่าน พูดอันนี้ให้หน่อย เอาใส่ชาร์จอ่ะ ดูข้างฝั่งนู้น ป้าแสบพี่น้องไปกินก็เอียมีให้หลายแข็งยังเข้มไม่ผ่านนะจ๊ะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะพี่น้องคะ เพราะวันนี้ดิฉันก็ได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อย เมื่อเราจะเข้าไปคุยงานพี่น้องคุยธุระปาปังเนาะจะเป็นยังไงกัน บรูคือกันนะคะ แล้วแต่พระจักรุณาการุณ ลูกเต้า นะครับพี่น้อง โอ้ย แต่กับว่าเขาใส่สัตว์พี่น้อง พกมาแต่บ้าน เชื่อมอันนั้นมาอยู่กับเอมี่ของขางพี่น้องครับเพราะอยู่ด้วยกันพรุ่งนี้ก็จะไปน้ำกันพี่น้องค่ะออกมาตามหาฝัน ออกมาตามหาความฝันในพี่น้องครับไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะคะวันข้างหน้าแต่เขาก็ต้อง สู้ต่อไปนะคะคำว่าอีเพิ่งไม่มีคำว่าถอยได้พี่น้อง ก็ขับรถมามื้อนี้เทิงสิเฮ็ดงานเทิงสิมาอันนั้นนี่นู่นเทิงหมาก็จะออกลูกพี่น้องค่ะก็แบบอาจจะได้พาหมา มาด้วยนะคะ พาหมามานำหาอะไร
ในใบมันเขียนว่า101แล้วนะนี่คือ3ตัว
101คือห้อง101ไง
ไม่ใช่ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8หรือเปล่า
เนี่ย password Wi-Fi 101
ก็ลองมึงทีละ
อ้าวว่ามันได้ซื้อ101
หาไวไฟพี่น้องครับจะลงคลิปเหรอ มอดอาจจะ
มันลงบ่ได้ดอกรหัส3ตัวที่เป็นบ้า
มันจะ บรรยากาศก็ดีพี่น้องอากาศดีอยู่นะคะห้องก็โอเคกว้างใหญ่ไพศาลดี นะคะห้องกว้างดี
ไม่ได้ไม่ได้
มื่นก็จะเริ่ม เข้าไปออดิชั่น นะคะพี่น้อง ไม่รู้จะเป็นยังไงกับติดตามน้ำในเรื่องพี่น้องให้กำลังใจน้องพึ่งหน่อยนะคะ มากับเอมี่กับเจมส์จานะคะมากับเอมี่กัน มาน้ำกัน พี่น้องค่ะมาด้วยกันใครสิ เฉิดฉายน้ำกันพี่น้องค่ะกลับมา ทวงบัลลังก์อีกครั้งหนึ่ง นะคะ ก็อยากสู้อยากเดินทาง หาอะไรไฟว่าท่านใดอยู่พี่น้อง
ได้ครับบ่ได้เชื่อม
เธอไม่ได้เชื่อมไว้เหรอเราเมื่อกี้น่ะ
จ้ะ ทำอะไรบ้าง
อีบทอ่ะอีที่พามาออดิชั่นพี่น้องอีที่จะพามาออดิชั่นค่ะยังพัฒนาจะเป็นจักตายจะได้บ่รู้บ่ได้รับโทรศัพท์ ก็เลยมาเปิดรีสอร์ทนั่นนะคะ อะไร เจ๊ว่ารีโมทเปิดทีวีหน่อยสิ พุ่น ใส่อยากๆเนาะสมมุติเนาะ
ฉันใส่ไงสุดราคาก็จะเห็นทุกอย่างคือว่าเก็บกางเกงในให้
เอา อันนี้ก็แค่ใช้รีโมทไม่ให้เก็บกางเกงในซะหน่อย จริงแหละเพราะคนมันเป็นคนขี้คร้านพี่น้อง ใส่ยากยากบอกถึงค่ะ ไม่แต่อยากเออาทำให้ร่างกายเออาตีโตบทุบ นั่นนี่นู่น เขามันเป็นคนใจเย็นขึ้นหนูเด้หนูเป็นคนใจเย็นนะทุกคน เปิดที่ลาวีเลยค่ะจะพักผ่อนนะครับพี่น้องพักผ่อนมื้อนี้สิงด แอลกอฮอล์นะคะพองดแอลกอฮอล์แล้วก็จะพักเสียงใช่ไหมพวกนี้ก็จะไปใช้เสียงอย่างคุ้มค่าคุ้มราคาพี่น้องค่ะ จะต้องตัดสุดใหม่ต้องแบบมีสุดนั่นนี่นู่นในสุดเพชรหรือเปล่า เนาะสุดต้องตัดสุดเพชรสุดอย่างฐานนี่พี่น้องเนาะข่าวดีต้องมาแล้วล่ะ ประเด็นคือถ้าได้อีหลีก็ไม่รู้ว่าจะใส่จังไหนเพราะว่าหุ่นมันกับประเด็นคือตะกี้เนาะและอีกอย่างหนึ่งเราไม่รู้จะตัดไซส์อะไรดีเพราะเผื่อมันลดเนี่ยน้ำหนักก็ต้องลดเอวสัก28นี่เสีย เอวสัก28เนาะตัดสูทสี ม่วงครึ่งหนึ่งดำครึ่งหนึ่งเพราะว่ายังไม่เคยมีใครทำไง ม่วงครึ่งดำครึ่งเขาก็ต้องจะ เลขมันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าไปเปิดดูดีๆ ล่ะมันเอาเจมไม่ใช่มัน อยู่ในกระดาษสีส้มนี่หรอ ก็ไม่นี่ หาอยากจะเด้อ
ไม่หาคุ้มเศร้า หาไม่ไพ่กันเลย ลึกลับยังปะนัน ไพ่อันซองหนาที่ไม่ได้แจกนะ
มันบดเจียมันโบดเร็วไฟก็จะมอดแล้วทุกคนไฟอันนี้ประเด็นคือที่ฉันใส่อันนี้ ถ่ายนะคะนี่ ไฟเบิร์ดประเด็นไฟมอดหาตัวอันนั้นไม่เจอที่ชาร์จมันไม่เจอ สีอันนั้นพี่น้องอันนี้พกผ้าแบบเวลาถ่ายทั้งรถหรือว่าถ่ายในมืดๆน่ะจะใส่อันนี้หนีบไปในหน้าจอโทรศัพท์ของสีพี่น้องมันก็จะส่องสว่างมาทางหน้าเฮานะคะ ได้บ่ได้จะได้พี่ฝากพี่น้อง เปิดฤดูกาลกะเตรียมมาไล่ให้ได้เด้อผู้ใดสัก200,000นะคะผู้ละแสนขายหน้าขายไฮมาโหลดนะคะ ขายหน้ามาให้คอยโหลด ยัน อัน บ่ได้น้ำมูเนาะ พูละตื่นมากอะ จักเที่ยง จะออกเดินทาง นะคะผ่าเธอจะไปซื้อเตอรี่กี่โมง
อะไร
ไปซื้อเตอรี่กี่โมง
แล้วก็เช็คเอาท์จ้ะ
ก็สิเอา ฮัลแหละมาเตรียมพร้อม มักขนลงจากโหลด
เราก็ต้องไปรีดเนาะตั้งแต่
เตารีดอ้วนๆเขาน่ะ
อย่าใส่เข้าว่าเขาตรงเป็นอันที่ฉันใส่สะดวกเพราะฉันเป็นคนรีด
เธอก็ต้องบางทีมันก็ต้องมีวายเฉยๆ
ต้องซื้อแบบเตารีดแบบนั้นมาให้ฉัน
กันไว้น่ะ
ต้องไปมีซื้อแบบเตารีดรีดมาให้ฉัน เตารีดที่มันต้องเสียบปลั๊ก
เอามันก็ต้องเสียบปลั๊กทุกอันปะ
เตารีดมันไม่ใช่ไอ้น้ำเตารีดที่มันต้องถือหน้าแล้วก็รีดแผ่น
เดี๋ยวก็พี่น้องฝากไว้แล้วก็จะก็ subscribe กันละกันนะคะฝากติดตามให้กำลังใจน้องผู้น้อยด้วยนะคะทุกคนค่ะ มือจะสู่ต่อนะคะพี่น้องค่ะตามล่าความฝันนะคะทุกคนไปแล้วค่ะ วันนี้ผึ้งน้อยได้มาพบหน้าพบตาพี่น้องท้องถิ่นมอบใจ